World Trader EP 14 Larry R. Williams เริ่มซื้อขายครั้งแรกในปี 1966 เขาชนะการแข่งขัน World Cup of Future Trading ที่จัดขึ้นในปี 1987 เริ่มต้นด้วยเงินทุน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ เขาสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายใน 1 ปี วิธีที่ทำให้ Larry R. Williams ประสบความสำเร็จตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่าตลาดขับเคลื่อนด้วยการผสมผสานระหว่างปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิค เขาเชื่อว่าเทรดเดอร์จำเป็นต้องเข้าใจทั้งสภาวะเศรษฐกิจและการเงินพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อตลาด เช่นเดียวกับการเคลื่อนไหวของราคา และตัวบ่งชี้ทางเทคนิคที่สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแนวโน้มของตลาด และโอกาสที่อาจเกิดขึ้น การวิเคราะห์พื้นฐานที่เขาใช้รวมถึงการดูข้อมูลเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ อุปสงค์ และอุปทานในตลาด ติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่ TBMM The Best Money Movement ทุกช่องทางนะครับ